เจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะนะคะ คือมีน้องท่านหนึ่งนะคะ ก็ เธอเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ถามว่ามีลูกไหม เธอก็ ไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกกับอดีตสามีคนไทย แต่ว่าหลังจากที่เธอคบหา กับ ฝรั่งนะ ก็แต่งงาน ถามว่าแต่งงาน ก็แค่ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ เลี้ยงญาติพี่น้องแค่นั้นเองนะคะ เขาไม่ได้มีค่าสินสอดไม่ได้มีอะไร แล้วก็ ทำวีซ่านะคะ จดทะเบียนสมรสแล้วก็ทำวีซ่าให้เธอไปอยู่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเขา หลังจากที่ย้ายไปอยู่ปีแรก มันก็มีเรื่องระหองระแหงกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มย้ายไปอยู่เลยหนึ่งเพราะว่าเธอภาษาเธอไม่ค่อยได้นะคะ สามีเนี่ยจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะ6 วันต่ออาทิตย์ แล้วทีนี้เธออยู่บ้านนะคะพอวันอาทิตย์สามีหยุดปุ๊บเธอก็จะตั้งหน้าตั้งตานะคะ รอให้สามีพาออกไปข้างนอกนะคะช่วงแรกๆ2 เดือนแรกที่สามีมาอยู่กับสามีสามีก็จะพาออกไปนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าหลังๆเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาขอพักเพราะว่า เขาทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์เขาต้องการพักผ่อนไอ้การพักผ่อนของเขาก็คือ ออกไปข้างนอกตอนกลางคืนกับเพื่อนนะคะคือเย็นวันเสาร์เนี่ยเขาจะออกไป ดื่มกินกับเพื่อนเขานะคะ ซึ่ง ป้าแก้วก็ถามว่าแล้วน้อง ออกไปกับสามีไหมหรือสามีไม่ให้ออกไป น้องก็บอกว่าช่วงแรกๆหนูก็ออกไปอยู่แต่ หนูไม่ชอบ เพราะว่าหนูเป็นคนไม่ดื่มแล้วอีกอย่างไป บางครั้งเขาก็ดูบอลกัน หนูไม่ชอบก็หลังๆมาหนูก็เลยไม่ไปนะ แล้วทีนี้ที่เธอน้อยใจไม่ใช่ว่าแฟนออกไปดื่มกับเพื่อนทุกเย็นวันเสาร์นะคะแต่เธอบอกว่าน้อยใจช่วงหลังๆมานี่น้อยใจเพราะว่า วันอาทิตย์ตอนกลางวันแฟนไม่พาไปไหนเลยนะคะเขาบ่นแต่ว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยนะคะ แล้วเขาก็นอนตื่นสายนะคะใกล้เที่ยงเขาถึงจะตื่นขึ้นมาเขาก็มาดื่มกาแฟมานู่นนี่นั่นนะคะ นู่นลากยาวไปบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แล้ว เธอก็บอกตื่นเช้าหน่อยไม่ได้เหรอนู่นนี่นั่น เขาก็บอกว่าอย่ามางี่เง่าผมทำงานเหนื่อยนะ พอผ่านไปปีหนึ่งก็จะมีปัญหาแบบเนี้ย ไม่ใหญ่โตนะคะ ก็ระหองระแหงก็น้อยใจกันไปนะคะ พอเข้าปีที่สองเธอก็ไปทำงานนะคะ เธอก็มีงานทำ ทีนี้เธอทำแค่ 3 วันต่ออาทิตย์นะคะ หลังจากที่เธอทำงาน อ๋อ มันก็เลยไม่มีเวลาเครียดนะคะ พอรู้จักนู่นนี่นั่นที่ทาง ไปตรงนั้นตรงนี้สามารถขึ้นรถเมล์เองเป็นนะคะ เธอก็เริ่มสอบใบขับขี่ แล้วก็ซื้อรถแล้วก็ผ่อนรถนะคะ เงินผ่อนก็คือแฟนเป็นคนจ่ายให้เธอโอนเข้าบัญชีให้เธอทุกเดือน ถามว่าเธอส่งเงินให้พ่อแม่ที่เมืองไทยไหม ก็ไม่นะคะ เพราะว่าฐานะที่บ้านก็ถึงไม่ร่ำรวยมันก็ปานกลาง แต่ว่ามีพี่น้องหลายคนเขาก็ support พ่อแม่ ซึ่งเธอก็ไม่เดือดร้อนในจุดนี้นะคะ อ่ะ เรื่องครอบครัวผ่านไป หลังจากที่เธอมีงานทำแล้วนะคะ เธอก็เริ่มเบื่อสามีคนนี้เบื่อมากเหลือเกิน <coughs> แล้วอีกตั้งเกือบปีเธอถึงจะต่อวีซ่าได้นะคะ เธอก็เลยต้องการมองหาใครสักคนเพื่อที่จะมา support เธอ เพื่อที่เธอจะได้มีวีซ่าต่อไปอีกนะคะ แต่ว่าก็มีหลายคนแนะนำเธอว่าให้อดทนจนครบ จนได้วีซ่าอีกตัวหนึ่งก่อน ต่อสัญญาต่ออะไรให้จนได้วีซ่าที่จะอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เธอก็อดทนหลังจากที่เธอได้วีซ่าอีกตัวหนึ่ง ทีนี้เธอบอกแฟนว่าฉันขอหย่า ฉันเบื่อในการที่จะอยู่กับคุณนะคะ เธอก็เลยสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็กลับบินไปหย่ากันที่เมืองไทยแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย หลังจากที่หย่ากันแล้วก็ยังคงอยู่บ้านหลังเดิมแชร์ค่าเช่าอยู่ ก็อยู่คนละห้องนะคะ แชร์ค่าเช่า ซึ่งเธอบอกว่าเงินเธอแค่นี้เธอไม่พอที่จะออกไป เขาเรียกอะไรอะออกไปจ่ายค่าเช่าบ้านคนเดียวแน่นอนนะคะหลังจากนั้นเธอก็หางานทำเป็น full time นะคะเป็นงานที่ทำเต็มเวลา หลังจากที่เธอได้งานเต็มเวลา เธอก็เข้าเว็บหาคู่นะคะ <coughs> ในประเทศที่เธออยู่ แล้วก็ในที่สุดเธอก็นัดเดทหลายคนนะคะนัดเดทหลายคนจนในที่สุดก็เจอคนที่เธอบอกว่าเธอถูกอกถูกใจนะ หลังจากที่คบหากันไป เธอก็ย้ายออกจากบ้านอดีตสามี เพื่อที่จะมาอยู่กับแฟนคนใหม่นะคะ หลังจากที่มาอยู่กับแฟนคนใหม่ เขาเป็นคนที่เวลาไม่ดื่ม เขาเป็นคนดีมาก แต่พอเวลาดื่มปุ๊บเขาจะขุดเรื่องต่างๆนะคะ ขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่งทำให้เธอเกิดอาการน้อยใจมาก Hi, everything okay?
Inject.
Yeah, then I've got a headache now. I was in there for nearly half an hour.
Inside.
Dentist inside.
Longer. I thinking you were waiting for a long time because
No.
I think when I finish record, I will ring for ask you where are you because it's very longer today.
No, well, I didn't get in till quarter to. And what time is it now? Didn't get out till bloody after half past.
But everything okay or still hurt?
Oh, it's all okay, it's just numb. And, well, finish it off on 29th of December. Three,
Three time.
You're next Tuesday and then me week after.
Oh, but Christmas, Ben or Tom, Tom say it's 21, 21st he will go to meet doctor. Or maybe doctor will ring to him.
What are you doing something like that?
No, it's easy. Okay. ถึงไหนแล้ว <laughs> สามีไปทำฟันนะคะ แล้วทีนี้ป้าแก้วมีปัญหาเรื่องปวดข้อเท้าอ่ะ ข้อเข่านะคะ แล้วก็ปวดร้าวจากสะโพกลงไป ก็เลยไม่อยากเดินนะคะ สามีก็เลยไปคนเดียว แล้วแกไปตั้งแต่ 11 โมงนะคะ เนี่ยจะบ่าย 2 แล้วแกเพิ่งกลับมาไงคะ ก็เลยถาม อ่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรานะคะ ทีนี้หลังจากที่เธอมีงานเต็มเวลานะคะ คือแฟนของเธอเนี่ยเวลาไม่ดื่มเป็นคนดีมาก แต่พอเวลาเขาดื่มปุ๊บ เขาจะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะคะ น้ำเปลี่ยนนิสัยเนาะอย่างว่าล่ะ แล้วทีนี้เขาไม่ไปดื่มนอกบ้านนะคะ ไม่ไปผับไปอะไรเหมือนแฟนคนอดีตสามีของเธอ แต่ว่าเขาดื่มที่บ้าน แล้วเขาดื่มเยอะมากนะคะ ใน weekend เขาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ซึ่งเงินเดือนเขาดีมาก แล้วก็จะมีเรื่องนะคะ เธอก็ไม่ยอมเหมือนกัน เขาก็ไม่ยอมก็ทะเลาะ แล้วทีนี้ตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็มาขอโทษ เขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยมาจนเธอบอกว่าให้หยุดดื่มลงได้ไหม เขาก็บอกได้ เขาก็รับปาก แต่ก็ทำดีได้ไม่นานนะคะ คือ 2-3 เดือน เดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกนะคะ พอทะเลาะกันเช้าตื่นขึ้นมา เขาก็ขอโทษ แล้วเธอก็ใจอ่อนตลอดมานะคะ จนในที่สุดเธอก็มี เขาก็ท้อง เธอก็ท้องแล้วก็มีลูกกับเขาสองคนนะคะ แต่ปัญหาก็อย่างเงี้ยก็ทะเลาะกันจนลูกเห็นมาตลอด แล้ว เธอก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้คืออยากหย่ากับสามีมากแต่สามีบอกว่าจะไม่ยอมให้ลูก ไปอยู่กับเธอนะคะเธอบอกว่าจะมีทางไหนที่จะให้เธอได้ลูกนะคะป้าแก้วก็เลยแนะนำไปว่า เวลามีเรื่องทะเลาะกันให้อัดคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะเพราะว่าเวลาสามีมีปัญหาแบบเนี้ย ในเรื่องอารมณ์รุนแรงแบบเนี้ย รับรองว่าเขาไม่ให้เด็กอยู่กับพ่อแน่นอนนะคะป้าแก้วก็แนะนำไปแบบนี้เนาะ คือคนเราชีวิตมันเลือกเกิดเลือกคู่ได้นะคะแต่ว่าเราเลือกไม่ได้ว่าหลังจากที่แต่งงานไปแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะป้าแก้วก็แค่แนะนำว่าให้อัดคลิปไว้แล้วก็ ไปปรึกษาหมอนะว่าเธอเกิดภาวะเครียด อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ หลังจากนั้นจะแจ้งความหรือจะอะไรถ้าเขามีการทำร้ายร่างกายเนาะก็แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วก็อยากจะหย่าก็หย่าได้แล้วเธอไม่สูญเสียลูกแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของสาวไทยกับหนุ่มฝรั่งที่อยู่ด้วยกันนะคะวันนี้ป้าแก้วก็ไปแล้วเดี๋ยวไปดูสามีแป๊บนึงนะคะ